ทรงอธิษฐานความเพียรก่อนตรัสรู้
ภิกษุทั้งหลาย เราได้ถึงธรรมสองอย่าง คือ ความไม่รู้จักพอ ในกุศลธรรม ทั้งหลาย และความเป็นผู้ไม่ถอยหลัง ในการตั้งความเพียร เรา ตั้งความเพียรคือ ความไม่ถอยหลังว่า หลัง เอ็น กระดูก จักเหลืออยู่ เนื้อและเลือด ในสรีระ จักเหือดแห้งไปก็ตามที เมื่อยังไม่บรรลุ ถึง ประโยชน์อันบุคคล จะรู้ได้ ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้ว จักหยุดความเพียรนั้นเสีย เป็นไม่มีเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรานั้น ได้บรรลุ ความตรัสรู้ เพราะความไม่ประมาท ได้บรรลุ โยคะเขมธรรม อันไม่มีอื่น ยิ่งไปกว่า เพราะความไม่ประมาทแล้ว